ปิดท้ายช่วงนี้เดี๋ยวไปดูงานบุญกันบ้างครับในช่วงที่ผ่านมาทางธนาคารกรุงเทพนะครับได้มีการจัดงานพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อทองคำเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามดูครับ
เชิญค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนจัดงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำวัตถุมงคลที่ระลึกงานพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสมทบปัจจัยถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้าสิบแปด และเนื่องในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพ โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัยนั่งปรกอธิษฐานจิตและเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารดับเทียนชัยพร้อมด้วยคณะภาวนาจารย์ชื่อดังสิบรูปจากจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสงครามลพบุรีและกรุงเทพมหานครร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีและมีนายสิงห์ตังทสวัสดิ์รองประธานกรรมการบริหารให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนายอมรจันทรสมบูรณ์กรรมการบริหารนายสิริจิรพงษ์พันธ์กรรมการธนาคารคณะผู้บริหารพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเข้าร่วมพิธีณพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร การจัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึกพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำประกอบไปด้วย พระบูชาขนาดหน้าตัก เก้าจุดเก้า นิ้วและ ห้าจุดเก้า นิ้วเนื้อทองเหลืองปิดทองคำและเหรียญพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรเนื้อทองคำและเนื้อทองแดงชุบทองเงา นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลที่ระลึกที่ได้จัดทำเป็นพิเศษในปีนี้คือครอบน้ำพระพุทธมนต์พระสุนทรีวานีผ้ายันรุ่นดอกบัวบานมั่นคงยั่งยืนและเสื้อทีเชิ้ตยันบัวแก้ว โดยวัตถุมงคลทั้งหมดธนาคารได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นธุระออกแบบและให้คำแนะนำในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ ห้าสิบแปด ปีของการจัดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานและในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ธนาคารกรุงเทพกำหนดจัดงานพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้าสิบแปด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร จึงขอเชิญชวนลูกค้าและประชาชนผู้มีศรัทธาร่วมทำบุญกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่บัญชีพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ขีด เจ็ด ขีด สามหนึ่งห้าสามเก้า ขีด เก้า สาขาสำนักงานใหญ่สีลม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ โทร ศูนย์ สองหกสองหก สามสี่ศูนย์สาม และ ศูนย์ สองหกสองหก สามสามห้าสาม
เป็นอีกหนึ่งงานบุญนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญกับธนาคารกรุงเทพกันได้นะคะ